วัสดีค่ะทุกคนมีแปลงยางสวยๆมาขายนะคะ ติดถนนคอนกรีตแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่เลยจ้า แปลงยางของเรา เดี๋ยวจะให้พี่เขาวัดให้ รู้สึกว่ายางกรีดได้หน้าที่2แล้วนะคะ ได้เท่า1ศอกนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ อันนี้หน้าแรกนะคะ ทุกคนเนี่ย นี่หน้าแรกนะ รู้สึกว่ากรีดสวยใช้ได้อยู่นะคะ อันนี้ไม่ใช่ว่าเขาจะเปิดใส่สองหน้านะคะ คือเขาเตรียมตัวไว้ เพราะว่าตัวนี้จะเลิกกรีดแล้ว เพราะว่าถึงหน้าข้างล่างแล้ว เขาก็จะกรีดเป็นหน้าสองไปอย่างเงี้ย พอได้ระดับแล้วน้ำยางออกดีแล้วเขาก็ต้องถอดลิ้นตรงข้างล่างนี้ขึ้นมาใส่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้พี่เขาวัดให้ดูนะคะ อยู่ที่ขนาดเท่าไหร่นะคะ นี่เลย อยู่ขนาดที่27นิ้วค่ะ ทุกคนนี่เลย ดูยางของเรา สมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะ ทุกคน สภาพดินก็ จะเป็นดินร่วน บางจุดก็มีหินบ้าง แต่ก็จะเป็นดินร่วนดำนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ เนี่ย นี่แปลงของเรา อันนี้ อีกต้นหนึ่งก็19นิ้วครึ่ง นี่เลยจ้ะ เนี่ย หน้ายางใหม่มาก แต่ต้องขออภัยบางต้นก็ ยางก็ไม่ค่อยออกนะ เนื่องจากว่าเป็นหน้าแล้งนะคะ ทุกคนนี่ค่ะทุกคนดูหน้ายางของเราสวยนะคะ แต่ถามว่ามีบาดบ้างไหมก็มีบาดบ้าง นิดๆหน่อยๆค่ะ ทุกคน นี่เลย ก็มีบ้างนะคะ แต่ว่าก็เปิดหน้าสองแล้วนะคะ ได้ศอกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่เขาลองมาวัดให้ดูนะคะ เดี๋ยววัดต้นนี้ให้ดูเนาะ เดี๋ยวดูต้นนี้เสร็จแล้วจะพาไปดูไซส์ที่เล็กที่สุดนะคะ ทุกคน นี่เลยจ้ะ อันนี้เท่าไหร่25นิ้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพาไปดูต้นที่เล็กที่สุดหน่อย ไปดูต้นเล็กนะคะ นี่เลย พื้นที่เป็นอย่างไรบ้าง เรียบไปหมดทั้งแปลงนะคะ ถือว่าเรียบไปหมดทั้งแปลงนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ สภาพก็คือเขาจะเป็นยาวๆไปอย่างนี้เนาะ นี่เลยเดี๋ยวพาไปดูต้นที่เล็กที่สุดของแปลงนะคะ นี่เลย อันนี้เป็นไซส์เล็กสุด16นิ้วครึ่ง16นิ้วครึ่งนะคะ ทุกคนเนี่ย อันนี้เป็นไซส์เล็กที่สุดเลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่แปลงยางของเราแล้วก็ เดี๋ยว รายละเอียดอะไรต่างๆ จะลงไว้ให้นะคะ ทุกคนนี่เลย ติดถนนคอนกรีตแบบนี้นะคะ ที่นี่ห่างจากหมู่บ้านประมาณ2กิโลนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ สวยมากยางสวยมากทุกคนนี่เลย แล้วก็เรียบทั้งแปลง เรียบทั้งแปลงแบบนี้นะคะ ต้นยางของเราปลูก3เมตรเนาะ พี่ลองก้าวดูให้หน่อยค่ะ กี่ก้าวคะ อันนี้น่าจะเป็นระยะที่ว่าระหว่างแถวนี่จะประมาณ8เมตร ซึ่ง ก้าวใหม่สิ 1 2 3 3 เมตร แล้วก็ตรงนี้ก้าวจากนี้มาหาแถว นี่ค่ะก้าวให้หน่อย 1 2 3 4 5 6 7ประมาณ8 เมตร8 เมตรค่ะทุกคน ข้อดีของเขาคือ ระหว่างแถว8 เมตรเนี่ยดีตรงที่ว่าใบของเขาสามารถรับแสงแล้วก็ขยายใบออกไปได้ ถ้าเมื่อไหร่ใบเยอะก็จะ น้องเขาก็จะช่วยสังเคราะห์แสงนะคะ ทุกคนช่วยให้ใบออกเยอะ ช่วยให้ ดึงสารอาหารดึงแสงแดดนะคะ มาปรุงอาหารที่ ในลำต้นในรากนะคะ ถ้าผิดยังไงต้องขออภัย อันนี้ก็ ได้ยินนักวิชาการหรืออะไรเขาก็พูดมาประมาณนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย นี่เลยยางของเรา นี่ให้ดูอีกรอบนึง ถามว่ามีกรีดตำแกนบ้างไหมก็มีบ้างค่ะเนี่ย แต่ว่าเขาก็ปิดไปหมดแล้วเนี่ย หน้ายางของเรา หน้ายางรอบนี้ก็ต้องขออภัยนะคะ คือมันไม่ค่อยออก หน้าแล้งนะคะ แต่ว่าหน้าฝนนี่ ออกใช้ได้อยู่นะคะ เนี่ย ดูอันนี้ยังไม่ได้เปิดเลย ใหม่ๆเลยนะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ ถามว่ากรีดกินแก่นไหม กรีดกินแก่นอยู่นะคะ ก็กินอยู่นะคะ ทุกคน อันนี้เป็นตัวขี้ยางของเรานะคะ ก็รู้สึกว่า กดถ่ายรูปให้หน่อย กดถ่ายรูปให้หน่อยตรงขาวๆ นี่จ้ะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นขี้ยาง นี่ค่ะทุกคน ก็ถ้าวิเคราะห์ก็คือขี้ยางค่อนข้างจะ หนานิดนึง แต่ว่าไม่ได้ถึงกับหนามากนะคะ เพราะว่าถ้าบางไปกว่านี้น้องเขาก็จะไม่ออกนะคะ นี่เลย อุ้ยสวย สวยมาก แปลงนี้ หายากแล้วนะ รีบมาเอานะคะ แปลงแบบนี้นะ ขายภายใน1 วันนะ บอกก่อน ใครที่เห็นวิดีโอนี้รีบมาเอา รีบมาเอานะจ๊ะ ใครเห็นแปลงนี้ กี่ไร่นะ 27 ไร่ค่ะทุกคน แต่ว่าสภาพของเขาคือจะยาวเข้าไปข้างในอย่างเงี้ย เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะคะ ทุกคนนี่เลย พี่ลองไปเดินก้าวตรงหน้าถนนให้หน่อยได้กี่ก้าวคะ ค่ะทุกคน ป้าโถเดี๋ยว เนี่ยแปลงยางของเรา สะออนสะออน แล้วยางรู้สึกว่าเขียวดีด้วย ต้นยางเขียวดีด้วย น่าจะพอปุ๋ยนะนี่ พอปุ๋ยนะคะ สวยมากอ่ะ เรียบ คือ รถไถวิ่งได้สบายนะคะ นี่ เอารถวิ่งเข้ามาเก็บยางสบายเลยวิ่งไปตามร่องเลยนะคะ เนี่ยสบายมากเลย มอเตอร์ไซค์ก็ขี่ได้นะนี่ ขี่มอเตอร์ไซค์ได้นะคะ ถ้าเผื่อขี้เกียจ นี่เลยทุกคน ดูต้นยางของเรา คือข่อยละเมินใบยาง เนี่ยค่ะ เรียบ เรียบคักเรียบแน่ ทุกคนเอ๋ย เนี่ย เพิ่งเปิดหน้าสองนะ คือยังเอาได้อยู่นะนี่ ถ้าเป็นบางที่นะ จนกรีดจนหมดหน้าแล้วค่อยให้เราขาย แต่แปลงเนี้ยเพิ่งขึ้นหน้าสอง ราคาต่อรองได้นะ ใครสนใจก็โทรเข้ามา หรือทักแชทเข้ามาเฟซหมอลำสุภาพรธาตุทองนะคะ เฟซหมอลำสุภาพรธาตุทองค่ะ นี่ เดี๋ยวหมุนให้ดู พื้น เดี๋ยวนะ ตรงนี้จะเป็นต่ำสุดของแปลง มันจะเป็น slope ขึ้นอย่างเงี้ย น้อยหนึ่ง เนี่ยค่ะ มันจะเป็น slope ขึ้นมาเนี่ย เอียงน้อยเดียว นิดเดียว นิดเดียวจริงๆค่ะ นิดเดียว ไม่ได้เยอะแยะอะไร เนี่ย เปิดหน้าสอง นี่เลยทุกคน ดูหน้ายางของเรา นี่หน้าแรก นี่หน้าสอง นี่เปิดหน้าสองนะนี่ ดูดิ ดูดิ ยังไม่ได้แตะเลย เปลือก ไม่ใช่เปลือกสองนะ หน้าสองนะคะ อันนี้เป็นเปลือกแรก นี่เลย ยางของเรา อือหือ สวยมาก 27 ไร่ สุดลูกหูลูกตา มีโพนด้วยอ่ะ มีโพนด้วย ตรงนู้น กอหน่อไม้นะคะ มีหน่อไม้กินด้วยนะคะ เถียงนา รู้สึกว่าเป็นเถียงนาเล็กๆ พอหลบฝนนะคะ ถ้าใครจะมาอยู่ที่นี่ก็แนะนำให้ทำเถียงนานะคะ แนะนำเลยนะจ๊ะ ให้ทำเถียงนา ค่ะ นี่เลยทุกคน ดูแปลงของเรา 27 ไร่ 27 ไร่ สวย รกไหม ไม่รก ไม่รก เนี่ย ไม่รก แล้วติดถนนคอนกรีตด้วยอ่ะ ห่างจากหมู่บ้าน 2 กิโลหรือโลครึ่งนี่แหละ ไม่ไกล ไม่ไกล นี่เลย หรือว่าใครสนใจก็ทักแชทเข้ามานะคะ เฟซหมอลำสุภาพรธาตุทองนะคะ เฟซหมอลำสุภาพรธาตุทอง หรือโทร 098 947 5768 947 5768 098 947 5768 นี่เลยค่ะ เบอร์นี้เบอร์เดียว มีหลายเบอร์ไม่ได้ มีอยู่ค่ะ แต่บอกหลายเบอร์ไม่ได้ <laughs> เจอเจ้าจะสับสน <laughs> นี่แหละ แปลง อุ้ยเรียบ ทุกคน เสียดายมีเงินมาเอาเด้ พี่น้องเอ้ย ยามใดค่อยสิมีเงินมาซื้อสวนยาง จะบอกว่ามีสวนยางไว้เหมือนกับมีเป็น passive income นะคะ passive income คือลงทุนครั้งเดียวเก็บได้ตลอด แต่ก็เกือบได้ตลอด เนื่องจากว่าสภาพของยางนะคะ คือกรีดไปแล้วเนี่ย กรีดจนหมดหน้าแล้วก็ต้องไล่สอย เขาเรียกสอยขึ้นนะ เขาเรียกสอยขึ้นไป สอยเอาจนหมดหน้านู้นแหละค่ะ แล้วค่อยจะได้ตัดขายเนาะ เนี่ย ต้องรอสอยนะ วันนั้นต้นยางเราก็จะโตขึ้นไปอีก ขายเป็นไม้ยางนะคะ ถ้ายิ่งมีไม้แบบนี้แล้วเนี่ย ยางของเราสามารถเป็นไม้เฟอร์นิเจอร์ได้เลยนะคะ ตั้งแต่ 3 เมตรขึ้นไปนะ เป็นไม้เฟอร์นิเจอร์เลยค่ะทุกคน นี่เลย 098-947-5768 นี่เลย เดี๋ยวพาไปดูไวสักนิดนึง วันนี้มาค่ำ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นกว่าๆ มาค่ำนิดนึง ไปดูอีกแปลงหนึ่งมา พอดีว่าอีกแปลงไม่ค่อยสวย ก็เลยไม่อยากนำเสนอเท่าไหร่นะคะ เนี่ยดูดิ หน้ายังใหม่ๆอยู่เลย ไม่ได้แตะ ดูดิ ดูดิ ส่วนมากก็จะเป็นไซส์กลางๆ 20 นิ้วได้ 20 25 20 25 18 ก็มีบ้างนะคะ รู้สึกว่าไซส์ประมาณ 20 นิ้วอาจจะเยอะ เยอะเลย เนี่ยค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ แปลงนี้ อันนี้ไม้ประดู่มั้งนี่ มีกระเช้าสีดาเต็มต้นเลย ถ้าใครมองเห็นไหม กระเช้าสีดา เนี่ย ถ้าหน้าฝนแล้วน้องเขาจะสวยมาก สงสัยเอามาปลูกด้วยธรรมชาติไม่แน่ใจ สวยมากเลยนะคะ นี่ดูมีต้นไม้ใหญ่ด้วย เอาไปเลยค่ะ อ๋อ เดี๋ยวต้นไม้ต้องขออนุญาตถามเจ้าของไร่ก่อนนะ บางคนเขาก็ขายอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราต้องขออนุญาตก่อนนะคะ เดี๋ยวถามเขาก่อน แต่ว่าที่แน่ๆต้นยางนี่ได้แน่นอนค่ะ ทุกคนฝากไว้ด้วยนะคะ เฟซหมอลำสุภาพรธาตุทอง โทร 098-947-5768 947-5768 098-947-5768 รีบมาซื้อนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะหมดไป เพราะว่าขายภายในวันเดียวก็มีมาแล้ว 15 นาทีก็มีมาแล้วค่ะทุกคน ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมจนจบคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลที่ 1 ถูกหวย อย่าลืมมาซื้อสวนยางกับป้าอ้วนนะคะ อุดหนุนกันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย